พุทธังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉา
คุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่ร้านคุ้มเลิศสุพรรณครับแหมตามที่สัญญากันเอาไว้นะครับว่าช่วงที่แล้วคุยกับพี่เลิศไปแล้วช่วงนี้จะต้องมาบุกร้านพี่เลิศครับในช่วงเยี่ยมชมชมรมพระ
ครับ ครับ
ที่ร้านคุ้มสุพรรณผมขอเป็นตัวแทนคุณผู้ชมเลยครับมาถึงร้านนี้
ครับ
ต้องมาดูอะไรก่อนครับ
ก็ทุกอย่างมีให้ดูตั้งแต่เกจิอาจารย์เรื่อยไปจนพระกรุเก่าโบราณ
อืม ครับ พระกุด้านนู้นก็มี
นะครับ
นะครับโอเคงั้นเรามาเริ่มกันที่เหรียญคณาจารย์ก่อนครับ
ครับ ก็ได้ครับ
นะครับวันนี้ผมจะขอทำตัวประมาณว่าเป็นร้านผมเลยนะขออนุญาตครับพี่เลิศโอเค
ได้เลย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 
เราไปเริ่มกันที่ตรงนี้ครับมีองค์ไหนเอาแบบเด็ดสุดตรงนี้ให้คุณผู้ชมได้ดูหน่อยครับ
เด็ดสุดเด็ดสุดมันก็ส่วนใหญ่มันก็ดีๆทั้งหมดเอาอย่างนี้ก็ได้อย่างนี้เป็นพระสุพรรณนะครับ
ครับผม โอเคครับผมมาดู
อ่า อ่า
มาอันนี้เป็นพระผงใช่ไหมครับ
อันนี้เป็นพระเนื้อดิน
ครับผมเป็นพระเนื้อดินอ๋อเป็นพระอะไรครับ
พระเนื้อดินคือเขาเรียกว่าพระคุณแผนหน้าค่าย
พระขุนแผนหน้าค่าย
หลวงพ่อโหน่ง
อ๋อครับ
วัดคลองมะดัน นะครับ
รายละเอียดใบหน้าต่างๆครบถ้วนชัดเจน นะครับแหมสวยงามจริงครับพี่เอาละครับต่อไปมีองค์ไหนครับที่เรียกได้ว่าคุณผู้ชมไม่ควรจะพลาด
ครับ ก็ที่คนจะนิยมสุพรรณก็คือองค์นี้คนก็นิยมนะครับอันนี้เป็นหลวงพ่อมุ้ย
ครับผม อ๋อหลวงพ่อมุ้ย
ครับหลวงพ่อมุ้ย
โอ้โหนี่
เป็นเขาเรียกว่า
ที่ฐานเห็นมีแอบฝังตะกรุดไว้
เขาเรียกว่าสมเด็จหลวงพ่อมุ้ยพิมพ์คะแนน
พิมพ์คะแนน
ก็คือว่าเขาจะ
อ๋อเป็นพระคะแนน
ถูกต้องเขาจะสร้างพิมพ์ใหญ่มาก่อนแล้วก็เอาพิมพ์เล็กเนี่ยเอาไว้นับ
ครับผม ครับอย่างเช่นครบ 1,000 องค์มีพระคะแนน1 องค์
ถูกต้อง
นะครับถ้ามีพระคะแนน10 องค์ก็คือ 1,000 1,010 ครั้ง
ถูกต้องเลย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 
นะครับก็ 10,000 นะครับแหม
หายากหายากหายาก
หายาก
หายาก
นะครับหายากส่วนใหญ่พระคะแนนนี่การสร้างพระครั้งนึงจะมีพระคะแนนสักกี่องค์
ครับ น้อยมากครับ
ครับผม
น้อยมากก็
ประมาณ10 องค์ไม่เกินนี้
แต่หลวงพ่อมุ้ยน่าจะเกินน่าจะเกิน
อ๋อครับผม
ก็ประมาณ100น่ะ
มาครับผม
ประมาณ 100
100 ก็คือแสนก็แล้วแต่เขาจะตั้งนะว่า 1,000 10,000 แล้วแต่หลัก
ใช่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 แล้วแต่หลักครับ
นะครับ พี่เลิศครับ พระคะแนนเนี่ย
ครับ
พอมีพระคะแนนเสร็จปุ๊บเขาจะเอาพระคะแนนแจกใครฮะ
อ๋อพระคะแนนนี่ส่วนใหญ่ก็คนใกล้ชิดเท่านั้นแหละที่จะได้
อ๋อลูกศิษย์ลูกหาที่แบบว่า
เพราะมันมีน้อย ที่ใกล้ชิดใกล้ชิด
ดูแลหลวงพ่อมานาน
ถูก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 
นะครับทำกิจการช่วยเหลือวัดมานานรับไปเลยพระคะแนน
ช่วยเหลือวัด ก็จะได้พระคะแนนไป
ครับผมและพระคะแนนนี่ก็มีค่านิยมที่สูงมากเลยนะ
อ่า สูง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 
ครับผม
สมัยก่อนนี่องค์หลักพันเดี๋ยวนี้สี่ห้าหมื่น
ครับผมเอาละครับต่อไปมีอะไรอีกฮะ
ก็มาดูตรงนี้มันก็ได้
โอเคครับผม
อันนี้ก็ได้
โอ้องค์นี้
อันนี้เป็นพระ
องค์นี้กรอบ
นครสวรรค์
ก็ไม่ธรรมดาแล้วครับ
ก็หลวงพ่อพรหมวัดช่องแค
ครับ หลวงพ่อพรหมวัดช่องแค
เป็นเหรียญรุ่นแรก
ชาวนครสวรรค์รู้จักกันดี
โอ้รู้จักครับรู้จักรู้จักรู้จักค่านิยมแพง
นะครับ แหมคนนครสวรรค์ดูอยู่แหมรู้จักสิทำไมไม่รู้จัก
รู้จัก
ครับผม
<laughs> วัดช่องแคตาคลีตาคลีนครสวรรค์
ครับด้านหลังก็เป็นเขียนไว้ว่า
ที่เป็น
วัดช่องแคอำเภอ ตาคลีจังหวัดนครสวรรค์นะครับอายุ79
ใช่ ครับ
ปีพรรษา49 ครั้งที่1
ครั้งที่หนึ่งก็คือรุ่นแรกนั่นเอง
โอ้โหนี่แหละครับไม่ธรรมดาตรงนี้
ใช่ สร้างเมื่อปี 2507 2507 เป็นเหรียญรุ่นแรกเป็นเนื้อทองแดง
ครับผม เป็นเนื้ออะไรครับ เนื้อทองแดง
เนื้อทองแดง
นะครับความสวยงามนี่ผมว่าแทบไม่เคยใช้งานเลยมั้ง
ก็ไม่ได้ใช้หรอกครับส่วนใหญ่ผมจะเน้นเอาพระที่ดูง่ายๆและค่อนข้างสวยนะครับ
ครับผม อ๋อ ครับผมเอาละครับพี่เลิศครับต่อเลยครับมีองค์ไหนอีกครับ
ครับ
ขออนุญาตองค์นี้สวยงามมาก
ก็ อ๋ออันนี้เป็นพระ หลวงพ่อพรหมวัดขนอนเหนือ
ครับผมแหม
ครับ องค์นี้คือสร้างและสวยก็คือว่าเป็นเหรียญคล้ายๆเหรียญสามกษัตริย์
สวยจริงนะฮะ ครับ ครับผมก็มีทองเงิน
ครับ ก็คือหลวงพ่อพรหมนี่ก็จะเป็นพระยุคหลังปี
นาค
2500 ขึ้นมา
ครับผม
มีลูกศิษย์ลูกหาเยอะเป็นพระจังหวัดอยุธยา
ครับ เดี๋ยวนี้พระใหม่คนก็นิยมสะสมเยอะนะพี่
นิยมเยอะมากครับเพราะคนรุ่นใหม่เยอะกว่าคนรุ่นเก่าที่เล่นๆขึ้นมาครับ
นะครับ ครับผมนะครับ คือขึ้นชื่อว่าพระเนี่ยดีหมดแหละพี่ไม่ว่าจะรุ่นไหนก็ตาม
ดีหมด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 
นะครับ
ดีทั้งหมดครับ
ด้านหลังครับ
ด้านหลัง
เป็นพระนารายณ์ทรงครุฑป่ะ
แล้วส่วนใหญ่ของหลวงพ่อพรหมเขาจะเป็นเนี่ยจะเป็นพวกพระนารายณ์ใช่เป็นพระนารายณ์
ใช่ไหมฮะ ครับผมสวยมามากๆเลยนะครับ
ครับ
ราคาค่านิยมหลักเลยฮะ
ก็หลักหมื่นนะครับหลักหมื่นหลักหมื่นเพราะว่าเป็นเนื้อหาเขาด้วย
ครับ ครับ
เนื้อหาค่อนข้างจะ
กรรมวิธีการสร้างนี่คือเป็น แปะถูกไหมฮะคือหล่อรูปเหมือนหลวงพ่อพรหมด้วยทองต่างหากแล้วมาแปะ
ใช่ใช่ใช่ ใช่ ใช่
นะครับ
แล้วก็ปั๊ม
โหเนี่ยสวยงามมากครับคุณผู้ชม
ครับ
นะครับ
ครับ
ปัจจุบันราคาค่านิยมก็ยังไม่สูงมากนะยังพอที่จะแบบว่าบูชาติดตัวไว้ได้เป็นสิริมงคล
ยังไม่สูงมากยังไม่สูงมาก ใช้ได้ครับครับครับ
นะครับมีองค์ไหนอีกครับพี่เลิศครับ
ครับ ก็ อันนี้ก็ได้อันนี้พระสุพรรณอันนี้พระสุพรรณพระสุพรรณอันนี้เป็นหลวงพ่อแดงวัดทุ่งคอก
อืม อ๋อพระสุพรรณอ๋อ ครับผมครับ
วัดทุ่งคอกนี่ก็อยู่อำเภอทุ่งคอกอยู่ซึ่งอยู่ใกล้ๆวัดหลวงพ่อโหน่งไม่ห่างกันมาก
ครับ
เพราะหลวงพ่อโหน่งก็เป็นอุปชาบวชให้หลวงพ่อแดง
ครับผมนะครับเป็นเนื้อทองแดง
ครับ เนื้อทองแดงเป็นเหรียญรุ่นแรกประมาณปี
โอ้แก่ทองแดงมากสวย
2500
สีทองแดงสวยมากเลยนะ
ก็เป็นเหรียญที่ไม่ได้ใช้เลย 100% เหรียญนี้ถือว่า
ครับผม
100%
นะครับเหรียญทองแดงนี้ถ้าเกิดไปใช้งานแล้วไม่ได้ใส่กรอบกันน้ำนี่จะเป็นไงฮะดำ
ดำ
อ๋อดำ
ดำครับซึ่งผิวไฟก็จะหายไป
ไม่สวยนะครับแบบนี้สวยมากนะครับโอ้โหคุณผู้ชม
ไม่สวยไม่สวยไม่สวย อย่างนี้สวยเดิม
ผมคิดว่าคุณผู้ชมน่าจะเห็นสีชัดเป็นผมนะโอ้สวยมากเนี่ยองค์เนี้ย
ๆครับ ครับ
สีนี่แบบเงาเหลือบทองแดง
ใช่
ครับผม ครับราคาค่านิยมหลักเลยฮะ
ก็หลักหมื่น
หลักหมื่น
หลักหมื่นครับหมื่นต้นๆถึงหมื่นกลางๆแล้วแต่สภาพ
ครับผม
นะครับ
นะครับ
ครับ
ครับดูนะอยากให้คุณผู้ชมได้ดูนิดนึง นะครับ ต่อไปครับพี่เลิศ ที่น่าสนใจ
อันนี้นี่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 
ครับผม
อันนี้เลยอันนี้เรียกว่า เป็นเหรียญยุคเก่าๆเลยของจังหวัดสุพรรณ
ครับผม
หลวงพ่อเหนียงวัดสองพี่น้อง
กี่ปีครับพี่
ก็2468
ครับผมยังไม่เกิด
2468ยังแน่นอน <laughs> ยังแน่นอน องค์นี้เป็นอุปชาเลยเป็นอุปชาของหลวงพ่อโหน่งหลวงพ่อโหน่งเป็นคู่สวด
ครับผม ครับครับ
สมัยนั้น
ครับ
ซึ่งอาวุโสกว่าหลวงพ่อโหน่ง อันนี้เก่าเก่าแต่ค่านิยมก็หลักหมื่นขึ้นไป
หลักหมื่นเป็นเนื้ออะไรฮะ
หลักหมื่นขึ้นไปเป็นเนื้อทองแดงกระไหลเงิน
ครับผม
นะครับ
อ๋อแต่แทบจะไม่เห็นทองแดงเลยนะฮะ
เป็นเหรียญที่สวยเหรียญที่สวยองค์นี้ติดรางวัลที่1หลายครั้งละ
ครับผม อ๋อครับ
ครับ
พระที่ร้านของพี่เลิศเนี่ย
ครับ
ที่ติดรางวัลก็คือมีใบการันตี
อ๋อถึงถ้าไม่ติดรางวัลเราก็มีใบการันตีให้ทุกองค์นะครับถ้าออกจากร้านนี้ไป
อ๋อแต่ว่าองค์ไหนที่ผ่านการได้รางวัลก็จะมีบอกเลยว่าองค์นี้ได้รางวัลเท่านี้จากงานนี้มาแล้ว
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่เราก็จะเก็บใบ
นะครับมีประกาศนียบัตรเก็บไว้เลย
ใช่เก็บไว้ให้เขา
หากคุณผู้ชมบูชาก็ได้ใบนี้ติดตัวไปด้วย
ใช่ใช่ใช่ครับ
ครับผมพี่เลิศ ผมลืมถามไปพี่มัวแต่โม้
ว่า
ทำไมถึงชื่อว่าคุ้มสุพรรณนะ
อ๋อคุ้มเลือกสุพรรณก็คือว่า จริงๆมันมีแค่เลือกสุพรรณเฉยๆผมอยากจะให้มันยิ่งใหญ่กว่าตรงนี้
ครับ อ๋อ
ก็ใส่คุ้มเข้าไปอีกคำให้มันดูแบบ
ครับ คุ้มนี่แปลว่าอะไรพี่ผมได้ยินบ่อยเลยคุ้มคุ้มนู่นคุ้มนี้คุ้มนี่เป็นภาษา
อ๋อก็คือหมายความมันจะใหญ่ขึ้นเนี่ยให้มันโตขึ้นให้มันแบบอลังการดูแล้วฟังแล้วมัน
อ๋อ ครับผม ฟังแล้วขนลุก
ฟังแล้วมันดูดีขึ้นดูดีขึ้น
ครับผม ครับขนลุกเลยครับพี่ <laughs> นะครับเอาละครับไปทางด้านนี้
<laughs> ได้
นะครับนี่ให้คุณผู้ชมได้ดู
ได้ได้ได้
กันอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ
ได้อันนี้เลยอันนี้เลยอันนี้เลย
องค์ไหนโอ้โหพี่
เออ อันนี้คืออย่างที่ผมพูดเมื่อกี้นี้
นี่เก่ามากเลยนะ
หลวงพ่อเนียมวัดน้อยองค์นี้แหละคืออาจารย์ใหญ่ของพระสายสุพรรณทั้งหมด
อ๋อ ครับผมครับครับ
ซึ่งเป็นอาจารย์หลวงพ่อปาวัดบางลมโคอันนี้เขาเรียกว่าพิมพ์งบน้ำอ้อย
ครับผม งบน้ำอ้อย
ของหลวงพ่อเนียมวัดน้อย
อ๋อที่เรียกว่างบน้ำอ้อยงบน้ำอ้อยเนี่ยนะครับ
ใช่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 
ทำไมถึงชื่อว่างบน้ำอ้อยฮะ
ก็คือว่าคนโบราณเขาจะตั้งชื่อให้มันสัมผัสกับองค์ของพระผมคิดว่านะผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน
ครับ ครับครับ
แต่จริงๆแล้วจะเป็นพระมีอยู่สองข้างข้างละ10 องค์
ซึ่งเหมือนกันเลย
ซึ่งเหมือนกัน
คือจะจริงๆเนี่ยถ้าเห็นชัดๆองค์ที่สวยๆเนี่ยจะเป็นพระเรียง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 
ใช่ใช่ข้างละ 10ข้างละประมาณ 10 องค์ครับ
นะครับ มา ครับผมสวยงามมาก
สวยองค์นี้สวยสวย
นะครับองค์นี้ความสวยงามอยู่ในระดับไหนฮะ
สวย ก็งานที่ผ่านมาติดที่หนึ่ง
เนี่ยนะครับพี่
งานเนี้ยอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยเมื่อวันที่20 22 ติดที่หนึ่งนะครับ
อ๋อเหรอฮะ โอ้โหนี่ไม่น่าเชื่อนะฮะ
ครับแล้วหาดูยาก
อ๋อผมเข้าใจแล้วคือผมมองครั้งแรกเนี่ยนึกว่าเป็นพระแบบ
หาดูยาก
ที่แบบว่า ไม่ค่อยสวยแต่คือที่เห็นอยู่เนี่ยคือเป็นคราบกรุ
คือถูกต้องเลยเพราะว่าใช
เขาไม่ได้เอาออกอ๋อครับผม
่ คือพระหลวงพ่อเนียมเนี่ยพิมพ์ทรงจะไม่ค่อยชัดเท่าที่ควร
เป็นแบบนี้อยู่แล้ว
เพราะว่าถูกต้องเพราะว่าแม่พิมพ์เนี่ยทำด้วยดิน
ครับ อ๋อครับครับ
ทำด้วยดินและท่านทำเองท่านไม่ได้ให้ชาวบ้านทำ
ครับ
มาถวายมาเสกให้ไม่ใช่
อ๋อ คือไม่ได้ไปใช้แบบโรงงานทำ
ท่านเอาเนื้อตะกั่วเอาแม่พิมพ์ทำเองทุกอย่างมาแกะเทเองอะไรทั้งหมด
ครับ โอ้โห ครับผมแหมสาธุครั่บ
ใช
ค่านิยมหลักอะไรฮะ
<laughs> หลักแสนครับหลักแสนหลักแสน
หลักแสนนะครับเห็นแบบนี้แหละครับหลักแสน
หลักแสนครับหลักแสน
นะครับยังไม่รวมทอง
ไม่รวมไม่รวมครับครับ
ไม่รวม ต่อไปครับ
<laughs> ก็อันนี้ก็จะเป็นหลวงพ่อเนียมเหมือนกัน
ครับผมอ๋อขอดูหนะฮะองค์นี้
ได้อันนั้นเขาเรียกพิมพ์เสียนแหลม
พิมพ์อะไรนะครับ
เสียนแหลม
เสียนแหลม
เสียนแหลมคือเสียนของพระเนี่ยจะแหลมแหลม
ครับผมนะครับ
เสียนแหลม
มีด้านหลังด้วยนะครับให้คุณผู้ชมได้ดู
จะเป็นสองหน้า จะเป็นสองหน้าสองหน้าสองหน้าคือเหมือนกัน
ครับ ครับครับ
เสียนแหลมนี่ก็จะแยกเป็นสองพิมพ์ สองพิมพ์ซึ่งจะมีพิมพ์เกศหยิกก็คือเกศพระเนี่ยจะแบบหยิกๆหน่อยแล้วก็
อืม ครับ
เศียรจะเล็กกว่านี้อันนี้ก็จะเรียกว่าพิมพ์เศียรโต
อืม มวลสารเป็นอะไรฮะ
เป็นตะกั่วผสมประหลอด
ตะกั่ว ครับผม
ครับตะกั่วผสมประหลอดของ
สวยงาม
พระหลวงพ่อเนียมนี่คือถ้าเกิดว่าเราเอาไปใช้หรือว่าเก็บไว้นานๆจะเกิดเป็นไข
ครับ
จะเกิดเป็นไขตะกั่วขึ้นมาขาวๆเป็นจุดๆๆๆ
อ๋อครับเป็นไขคล้ายๆเหมือนพระรอดสุพรรณเนี่ยนะฮะใช่ไหม
ไม่ค่อยเหมือนไม่เหมือนครับคนละแบบขายคนละแบบ
อ๋อเอาคนละแบบกัน
ขายคนละแบบอย่างองค์นี้ก็มีขายอยู่
นะครับ อ๋อผมเห็นแล้วฮะจุดๆๆด้านหลังนี่คุณผู้ชมจะเห็นได้ชัดเลย
ใช่ใช่ใช่ อย่างงบเมื่อกี้ก็มีต้องมีขาย
อ่า ครับผม
อันนี้ในกรณีที่พระไม่ได้ใช้แต่ถ้าพระใช้ผ่านการใช้มาบ้างแต่ถ้าเก็บไว้มันก็จะเกิดไขขึ้นเหมือนกัน
อืม เหมือนกันนะครับ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น
ค่านิยมหลักอะไรฮะ
ค่านิยมหลักแสนอยู่แล้วครับ
ครับผมครับ
ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือว่าต้องแท้
ต้องแท้
ต้องแท้
นะครับอะไรไม่สำคัญสำคัญคือต้องแท้
ต้องแท้ต้องแท้ต้องแท้
นะครับแต่ว่าขึ้นมาที่สมาคมผู้นิยมพระเครื่องพระบูชาไทยนะครับที่พันทิพย์งามวงศ์วานแห่งนี้
ครับ
ชั้น3รับรองว่า ทุกร้านเนี่ยของแท้แน่นอน
ของแท้แน่นอนครับของแท้แน่นอน
นะครับสบายใจได้
สบายใจได้เพราะว่าบนนี้เขามีการกลั่นกรอง และเซียนพระทุกคนก็รักษาชื่อเสียง
ครับผม ครับผมสิ่งสำคัญก็คือความซื่อสัตย์กับลูกค้านะครับที่ผมเท่าที่ผมฟังมาเนี่ย
ครับ ใช่ใช่ใช่ ครับ
หลายๆท่านผู้เชี่ยวชาญจะยึดถืออันนี้เป็นหลักสำคัญมาก
ใช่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 
นะครับเพราะว่ามันถือเป็นเกียรติอย่างหนึ่งนะครับของผู้ที่อยู่ในวงการพระเครื่องนะครับต่อไปอะไรครับ
ครับ ครับครับ ต่อไป
เอาด้านนี้เลยไหมฮะ
ด้านนู้นก็ได้ด้านนู้นก็เป็นพระกรุ
อ๋อโอ้ด้านนี้เป็นพระกรุเก่าๆทั้งนั้นเลยโอเค
อ่ะ เอาตั้งแต่องค์นี้ไปเลยอันนี้ไปเลย
ครับเอาไปเลยให้ผมเลยเหรอพี่ให้ผมเลยเหรอพี่
ไม่ตั้งแต่องค์นี้คือตั้งแต่องค์นี้
อ๋อไปเลย
ไปเลยบรรยายได้เลย
ผมก็ดีใจแหม
องค์นี้หลายแสนนะครับเป็นพระนาคปรกกุบ้านหนองแจง
เอาละครับ ครับผม ครับ
อย่างกุหนองแจงที่ผมพูดเมื่อกี้นี้ก็คือว่ามีพระขึ้นมามากมายหลายพิมพ์
ครับครับ
อันนี้ก็จัดอยู่หนึ่งในจำนวนนั้น
อื
เรียกว่าพระนาคปรกกุบ้านหนองแจง
ม ครับเป็นเนื้ออะไรฮะ
เป็นเนื้อตะกั่วสนิมแดง
เนื้อตะกั่วสนิมแดง
ซึ่งพิมพ์นี้ไปซ้ำกับพระนาคปรกที่ขึ้นที่จังหวัดสุโขทัยกุสวรรคโลกพิมพ์เดียวกัน
ครับซึ่งหมายความว่าสร้างที่เดียวกัน
สร้างที่เดียวกัน
แล้วก็
ถูกต้องไปขึ้นที่สวรรคโลกก็มีพิมพ์นี้แต่ว่าสนิมของสวรรคโลกเขาจะแดงกว่า
ถูกนำ เดินทางต่อไป อันนี้ขึ้นอยู่กับคือสภาพอากาศภูมิประเทศของแต่ละจังหวัดด้วยที่ไปพบ
ถูกต้องเลยถูกต้องเลยถูกต้องถูกต้อง ใช่ใช่ใช่
นะครับแหมสวยงามจริงๆนะครับ
ใช่ใช่ต่อไป
เรามาทางด้านนี้กันบ้างไหมพี่
ได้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 
ด้านนี้กันบ้างเดี๋ยวผมขออนุญาต นะครับ
ได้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 
องค์ไหนดีครับองค์ไหนดีครับ
เอานี่ดีกว่าอันนี้ก็ได้
ครับผมครับ
อันนี้ท่ามาปราง
องค์นี้นี่
ท่ามาปรางเนื้อชินปกติเราจะเจอแต่เนื้อดินใช่ไหม
ครับผม
ถ้าเนื้อดินก็จะขึ้นที่พวกกำแพงเพชรสุโขทัย
อืมครับ
นะครับ แต่เนื้อชินนี้ขึ้นที่วัดพระศรี
ครับ
ซึ่งเป็นกู่เดียวกับพระมเหสวนพระผงสุพรรณ
อืม
ขึ้นในพระปรางวัดพระศรี
ครับผม
ก็เลยเรียกว่าพระท่ามาปรางกู่วัดพระศรีรัตนะจังหวัดสุพรรณ
ครับองค์นี้ค่านิยมหลักอะไรครับพี่
ก็หลักองค์นี้ก็หลักแสนนะครับหลักแสนแสนต้นๆแสนต้นๆครับ
หลักแสน ครับผม ส่วนใหญ่พระกู่นี่ก็ มีราคาคือค่านิยมเนี่ยเกิดขึ้นมานานแล้วถูกไหมฮะ
โอ้โหนานแล้วนานแล้วครับ
นะครับอ๋อก็จะเป็นค่านิยมแบบนี้อยู่ตลอดไปมีแต่จะเพิ่มขึ้นเพราะด้วยความหายากด้วย
นานแล้วครับ ใช่ ถูกต้อง ถูกต้องถูกต้องถูกต้องครับ
ครับผมครับ วิธีการบูชาพระกุเนี่ยแตกต่างกับพระสมัยใหม่นะฮะ
ก็ไม่แตกต่างหรอกครับไม่
ก็ยกมืออาราธนาขึ้นคอจบ
ใช่ใช่ใช่ขึ้นคอไป
อืม ครับผมเอาละครับต่อไปครับ องค์ไหนอีกครับพี่เลิศ
อันนี้ก็ได้ทางนี้ก็ได้เอาพระร่วงบ้างเนาะพระร่วงพระร่วงพระร่วง
ครับผมครับเอาพระร่วงแหมมาร้านพี่เลิศนะครับไปคุยเรื่องพระร่วงต้องมีพระร่วง
อันนี้นี่เอาองค์นี้ก็ได้องค์นี้
ไหนองค์นี้
องค์นี้องค์นี้
ครับผม
องค์นี้เป็นพระสุพรรณไง
ครับ โอ้องค์นี้โอ้
อันนี้เขาเรียกว่าก
ดูเข้มขุลังมากองค์นี้
วัดท่าชัย
ครับผมทำไมถึงต้องเป็นกูนี้ฮะ
กุวัดท่าชัยก็คือหมายความว่าเป็นชื่อของวัดเป็นชื่อที่ตั้ง
ครับ
ของวัดก็เลยเอามาตั้งชื่อเป็นพระกุวัดท่าชัย
ครับผม
ขึ้นมาเยอะขึ้นจากกุไม่เยอะหลักสิบไม่กี่สิบองค์
อืม ครับผม
อันนี้หายาก
หายาก
น่าจะเป็นพระยุคสมัย อู่ทองยุคต้นๆนะครับ
ครับ ราคาค่านิยมหลักเลยฮะ
ก็หลักแสนหลักแสนหลักแสนครับหลักแสน
หลักแสน ครับผม
ครับ
พี่เลิศครับที่ร้านพี่เลิศเนี่ยคุ้มเลิศสุพรรณนะครับมีพระโอ้โหเต็มไปหมดเลยหากคุณผู้ชมสนใจอยากจะมาดูด้วยตัวเอง
ครับ
มาได้ไงครับ
ก็ มาได้ไงก็เดินมาสิครับรถคงเข้าไม่ถึงเนี้ยถึงร้าน
โอ้โหพี่เลิศครับ นะครับอยู่ตรงโซนไหนครับพี่
<laughs> อยู่ก็เดี๋ยวอยู่โซนหน้าห้างอันนี้ร้านป่าพยับคำพันธ์อยู่ใกล้ๆของร้านท่านนายกสมาคมเลย
ครับอ๋อ เจอร้านป๋าพยับ
ก็อยู่หลังร้านท่านเลย
คำเลือถัดมาเป็นร้านพี่เลิศคุ้มสุพรรณ
ครับ ใช่ใช่
พี่เลิศอยู่ร้านทุกวันไหมครับ
ส่วนใหญ่ทุกวันครับส่วนใหญ่ทุกวันครับ
ทุกวัน ก็มาพบคุยมาพูดคุยกับพี่เลิศได้ที่นี่
ได้ถ้ากลัวมาไม่เจอก็โทรมานัดก่อนได้
ครับผม
ครับผม
นะครับพี่เลิศยินดีให้ความรู้ทุกอย่าง
ครับมาปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องพระอะไรนะครับไม่จำเป็นต้องมาซื้อหรอก
ครับผม ครับ ครับ
มาศึกษามาดูใช่ใช่มาพูดคุยกันครับมาแลก
เป็นเพื่อนกันว่างั้นนะครับมาคุยมาแลกเปลี่ยนกัน ครับผม
เปลี่ยนความรู้นะครับ
พี่เลิศครับต้องขอขอบคุณพี่เลิศมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นช่วงที่เราไปคุยกันเกี่ยวกับ
ครับครับ
พระรอด
ครับผม พระกรุ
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 นะครับในช่วงที่เราคุยกันนะครับแล้วก็ช่วงนี้นะครับแหมเปิดร้านให้เราได้เข้ามาชมร้านด้วยนะครับขอบคุณพี่เลิศมากๆเลยครับ
พระร่วง ครับ ครับ ครับผม ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณผู้ชมครับหากคุณผู้ชมมี สิ่งต่างๆนะครับที่อยากให้รายการของเรานั้นนำเสนอนะครับไม่ว่าจะเป็นพระเครื่องพระบูชานะครับสามารถส่งมาได้ครับที่ Facebook Miracle Thai ครับหรือว่าจะเป็น Twitter Miracle Thai ก็ได้ครับหรือว่าจะส่งมาทางอีเมลนะครับที่ miracle_ch@hotmail.com ครับวันนี้นะครับก่อนจากกันนะครับขอให้บารมีและความศักดิ์สิทธิ์ของพระเครื่องพระบูชาทุกองค์ครับที่เราได้ชมในวันนี้โดยบันดาลให้คุณผู้ชมนั้นประสบแต่ความสุขความเจริญครับผมและพี่เลิศลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
พระที่สร้างเนี่ยมีอยู่สองแบบนะคือเป็นแบบปั๊มกับแบบหล่อ นะฮะแบบปั๊มก็มีเหรียญมี
สร้างขึ้นมาพร้อมๆกันเลยไหมครับ
พร้อมกันครับพร้อมกันปลุกเสกพร้อมกัน
ครับ
มีเหรียญที่สร้างประมาณ 3,000 เหรียญนะฮะครับผมแล้วก็ แบบหล่อนี่ก็ที่เราทราบคือ 90,000 กว่าองค์ต่อโค้ดแค่ 84,000 นะฮะ ครับทำพิธีปลุกเสกครั้งแรกทำพิธีวัน พิธีเททองที่วัดใหญ่อะที่โลกเรานะฮะสี่มหาธาตุเราเนี่ยวันที่1 กุมภาพันธ์ 2485 แล้วมาทำพิธีปลุกเสกใหญ่แบบพระกิ่งเลยนะฮะทำพิธีเทแบบพระกิ่งเลย
ครับ ถ้าเป็นพิธีพระกิ่งก็รู้อยู่แล้วว่าโอ้โหเป็นพิธีใหญ่มากครับ
เมื่อ ครับผมใหญ่มากครับผม ไปมาที่21 มีนามั้งครับกลางปี21 มีนาปี 85 เหมือนกัน
ครับ
ครับผม
ครับเรามาว่ากันที่วัตถุมงคลของหลวงพ่อพรหมกันก่อนเลยครับ
อ่าฮะ ครับนะฮะ
มีองค์นี้นะครับ
ครับองค์นี้ฮะ
นี่ครับเป็น พระรูปหล่อ
องค์นี้ไม่ใช่เป็นพระรูปหล่อจริงๆนะครับเป็นพระปั๊มเขาเรียกว่ารูปเหมือนปั๊มพิมพ์ก้นระฆัง
ครับ อ๋อครับ ครับ
เนื้อทองเหลืองนะครับ
อืมครับ
เนื้อทองเหลืองพิมพ์นี้จะสร้างด้วยกัน3เนื้อ จะมีทองเหลืองทองแดงและตะกั่ว
ครับ
นะครับส่วนค่านิยมทองเหลืองจะเป็นเนื้อที่นิยมที่สุดแพง
ครับ